พี่น้องครับหลังจากได้ลงคลิปเกี่ยวกับการขับเสภา นะครับไว้อาลัย ในการแสดงของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงโดยพระเอกออฟสุรพล ซึ่ง เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆคนก็เข้าไป กดนะครับกดไลค์กดแชร์ และก็ไปชื่นชมในการปรับรูปแบบที่เหมาะสมของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับคลิปนี้ครับบ่าวอดุลสิมาเว้าถึงเสียงแคนที่เป่าสดเทิงเวทีพี่น้องครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งศิลปินมากความสามารถของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเอิ้นว่าเป็นเพชรเม็ดงามอีกเม็ดหนึ่งของวงสาวน้อยพี่น้อง พี่น้องลองฟังเสียงแคนเป่าสด ของศิลปินคนนี้พี่น้องครับ นั่นแหละครับพี่น้องครับเสียงแคนเฮ็ดให้หลายๆคนกับขนลุกพี่น้องนั่นก็คือเสียงแคนจากพระเอกตั๋นอรรถพลเพชรบ้านแพงครับซึ่งเป็นศิลปินที่มากด้วยความสามารถเป็นทั้งนักแต่งเพลงก็มีบทเพลงแต่งให้กับพ่อกานต์ชัยเนาะแล้วก็ เป็นนะครับศิลปินที่สามารถเล่นเครื่องดนตรีได้หลายแนวนะครับและก็เป็นหมอลำนักร้องที่มากด้วยความสามารถมีความตั้งใจในการร้องการรำนะครับก็ชื่นชมครับพ่อโจได้เพชรเม็ดงามมาไว้ที่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับก็ถือว่าในการปรับเปลี่ยนรูปแบบให้เข้ากับสถานการณ์นะครับเข้ากับการไว้อาลัยนะครับก็เป็นการปรับสคริปต์ได้ดีได้รับการชื่นชมนะครับโดยมีศิลปินที่มากด้วยความสามารถทั้งพระเอกออฟสุรพลและก็พระเอกตั๋นอรรถพลเพชรบ้านแพงเป็นคนนำเสนอนะครับกับคลิปนี้ก็ขอชื่นชมเนาะพี่น้องเนาะ